ศีล คำว่าศีล คือการสำรวมระวังกายและวาจาให้เรียบร้อยดี ไม่มีโทษ ถ้าจะพูดก็คือเจตนางดเว้น จากความประพฤติปฏิบัติที่เป็นการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อนเสียหาย ศีลนั้นคู่กับธรรมะ ศีลเป็นข้อห้าม ส่วนธรรมะเป็นข้อปฏิบัติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ของการรักษาศีลแก่ชาวปาตาริคาม ในมหาปรินิพพานสูตรมีด้วยกันห้าประการ ประการที่หนึ่ง ผู้ที่มีศีลถึงพร้อมด้วยศีล ย่อมเจริญด้วยโภคทรัพย์มีความไม่ประมาทเป็นเหตุ ย่อมได้โภคทรัพย์สมบัติมากมาย หมายความว่าศีลย่อมทำให้ผู้รักษาได้โภคทรัพย์ประการหนึ่ง และใช้ได้อย่างเต็มที่อีกประการหนึ่ง ศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ได้อย่างไร เราจะสังเกตเห็นได้โดยทั่วๆไป จากหน่วยงานราชการต่างๆหรือที่ไปสมัครงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็ตาม ล้วนต้องการบุคคลหรือบุคลากรที่มีคุณธรรมทั้งสิ้น ดังนั้น ในการสมัครเข้าทำงานหรือแต่งตั้งบุคลากร ประจำตำแหน่งต่างๆผู้มีศีลสมบูรณ์ย่อมได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ เพราะเหตุแห่งศีลในตัวของเขานั้น ทำให้เป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือไว้วางใจ อันเนื่องมาจากความประพฤติและการแสดงออกอันดีงามสม่ำเสมอ จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้ที่พบเห็นหรือผู้ที่ร่วมงานด้วย บิดามารดาที่มีโภคทรัพย์สมบัติ เมื่อถึงคราว ที่จะมอบทรัพย์สมบัตินั้นให้แก่บุตรหลาน ย่อมต้องพิจารณาเลือกสรรผู้ที่ประพฤติตัวดีมีศีลมีธรรมะ เพื่อความมั่นใจว่าผู้นั้นจะสามารถรักษาทรัพย์สมบัติที่มอบให้ได้ และสามารถใช้ทรัพย์นั้นไปเพื่อเป็นประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะถ้าบิดามารดาเป็นชาวพุทธศาสนาแล้ว ย่อมปรารถนาให้บุตรหลานนำทรัพย์นั้นไปสร้างบุญสร้างกุศลอีกด้วย เพื่ออุทิศบุญกุศลนั้นแก่ตนในโลกภายหน้า ศีลทำให้ใช้ทรัพย์ได้เต็มที่ นั่นก็คือ ทรัพย์ที่เราได้มาด้วยความทุจริต ย่อมก่อให้เกิดความไม่สบายใจ ทุกครั้งที่ได้ใช้หรือเมื่อได้นึกถึง คนโบราณมักจะกล่าวว่า สิ่งของที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมเปรียบเสมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงอยู่ ดังนั้น เพราะเจ้าของของเขานั้น จะเกิดความ หึงหวงในทรัพย์สมบัตินั้นๆแล้วทำให้ทรัพย์สมบัตินั้นผู้ที่ได้แตะต้องเกิดความหวาดผวาทุกครั้ง ที่ได้เห็นทรัพย์สิน ที่ได้มาโดยทุจริตนั้น ส่วนผู้ที่ได้ทรัพย์มาด้วยความสุจริต ย่อมภาคภูมิใจในทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยน้ำเหงื่อน้ำแรงของตนเอง เมื่อจะใช้ทรัพย์นั้นย่อมใช้โดยปราศจากความหวาดระแวงใดๆประการที่สอง กิตติศัพท์อันงามของผู้ที่มีศีลผู้ถึงพร้อมด้วยศีล ย่อมฟุ้งขจรไป หมายความว่า บุคคลรอบข้างย่อมเห็นความประพฤติอันดีงามของคนที่มีศีล คนมีศีลจึงเป็นที่รักที่พึงพอใจของบุคคลรอบข้าง เขาเหล่านั้น กล่าวถึง ย่อมกล่าวแต่สิ่งที่ดีงาม และความประทับใจที่ได้รับ ความดีนี้เองย่อมเป็นที่เผยแพร่หลายออกไป ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า กลิ่นกฤษณาและกลิ่นจันทร์ อันหอมน้อยกว่ากลิ่นหอมของผู้ที่มีศีล ซึ่งหอมฟุ้งขจรไกล ทั้งปวงเทพไทยเทวาและมนุษย์ทั้งหลาย ประการที่สาม ผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยศีล จะเข้าสู่บริษัทหรือสมาคมใดๆก็ตามย่อมเป็นผู้ที่องอาจไม่เคอะเขินเข้าไป หมายความว่า ผู้มีศีลย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์มีความภาคภูมิใจในความดีของตน มีความมั่นใจเป็นปกติ ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะมีใครรู้กรรมชั่วของตน เพราะรักษาศีลมาเป็นอย่างดีแล้ว คนมีศีลใครๆก็ชอบ จะเข้าไปสู่ที่ชุมชนใดๆก็ตาม ย่อมมีความองอาจพึงผาย อย่างแน่นอน ประการที่สี่ ผู้ที่มีศีลถึงพร้อมด้วยศีลแล้วเป็นผู้ที่ไม่หลงทำกาลกิริยา คือไม่หลงในการจากไปอย่างไร้สติ หมายความว่า คนมีศีลย่อมมีสติสมบูรณ์ อันเนื่องมาจากการได้ฝึกสติอยู่สม่ำเสมอ เพราะเมื่อจะกระทำสิ่งใดก็ตาม ต้องคอยระมัดระวังไม่ให้ผิดศีล ครั้นเมื่อถึงคราวที่หมดบุญแล้ว หมดอายุขัยก่อนที่จะลาจากโลกใบนี้ไป ย่อมมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เพราะได้ฝึกมาอย่างดีอยู่แล้ว ทั้งยังเห็นการกระทำอันดีงามของการรักษาศีลของตนอีกด้วย ย่อมปลื้มปีติในจิตใจ ประการที่ห้า ผู้มีศีลผู้ถึงพร้อมด้วยศีล เบื้องหน้าแต่การดับไปเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป หมายความว่าเมื่อถึงคราวที่ต้องจากลาโลกนี้ไป หลับตาลงครั้งใดก็จะเห็นคตินิมิต คือภาพที่เป็นเครื่องหมายของภพภูมิที่จะต้องไปเกิดใหม่ และกรรมที่ดีงามของตนเอง ทำให้จิตนั้นผ่องใส ย่อมไปสู่โลกหน้าในภพภูมิอันเป็นสุข คือสุคติภูมิ ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ใน ศีลวีมังสชาดกว่า ศีลของตนที่บริสุทธิ์ดีแล้ว ย่อมนำความสุขในภพหน้ามาให้ได้ นอกจากอานิสงส์หลักห้าประการที่กล่าวนี้ อานิสงส์ของการเว้นจากการฆ่าสัตว์ มักจะเป็นผู้ที่มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วน มีร่างกายสูงใหญ่สมส่วน มีความคล่องแคล่วว่องไว มีฝ่าเท้าเต็ม มีความแช่มช้อยมีความอ่อนโยนมีความสะอาดมีความแกล้วกล้า มีกำลังมากมีวาจาสละสรวยเป็นที่รักของชาวโลก พวกพ้องบริวารไม่แตกแยกกัน ไม่เป็นคนขี้กลัวไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกผู้อื่นทำร้าย มีพวกพ้องบริวารมากมีรูปงามมีผิวพรรณงาม มีสวดทรงงาม มีโรคน้อยไม่เป็นคนเศร้าโศก ไม่พลัดพรากจากคนและของรักและมีอายุยืนยาว นี่คือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ทั้งหลาย ต่อไปคืออานิสงส์ของการเว้นจากการลักทรัพย์ จะเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งมีทรัพย์และมีโภคะมากมาย โภคะที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น โภคะที่เกิดขึ้นแล้วก็มั่นคงถาวร ได้โภคะที่ตนปรารถนารวดเร็วทันใจ โภคะไม่สลายไปด้วยภัยต่างๆได้ทรัพย์ที่คนทั่วไปไม่มี เป็นคนเยี่ยมยอดของโลกนี้ ไม่รู้จักความไม่มีทรัพย์ มีความเป็นอยู่แบบสุขสบายนั่นเอง ต่อไปคืออานิสงส์ของการเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เป็นผู้ที่ไม่มีศัตรูคู่อาฆาต เป็นที่รักของคนทั้งหลาย ได้ลาภสิ่งของอย่างเช่นข้าวน้ำเป็นต้น หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข พ้นจากภัยในอบายภูมิ ไม่เกิดผิดเพศ ไม่มักเป็นคนขี้โมโหโกรธา เป็นคนเปิดเผย ไม่เป็นคนผิดหวัง หรือเสียใจไม่ต้องหลบหน้า ทั้งสตรีและบุรุษต่างเป็นที่รัก มีร่างกายสมบูรณ์ สมบูรณ์ด้วยลักษณะ ไม่ต้องหวาดระแวง มีความขวนขวายน้อย ไม่มีเรื่องรบกวน มีความเป็นอยู่สุขสบาย เป็นคนไม่มีภัยไม่พลัดพรากจากคน และของอันเป็นที่รักที่ชอบใจด้วยตนเอง ต่อไปคืออานิสงส์ของการเว้นจากการพูดมุสา จะเป็นผู้ที่มีอินทรีย์ผ่องใส เป็นคนพูดจาไพเราะศักดิ์สิทธิ์ มีฟันขาวสะอาดเรียบเสมอกัน ไม่อ้วนเกินไปไม่ผอมเกินไป ไม่เตี้ยเกินไป ไม่สูงเกินไป มีสัมผัสที่เป็นสุข มีกลิ่นปากที่หอมเหมือนกลิ่นดอกอุบล มีบริวารชนเป็นผู้ว่าง่าย มีคำพูดที่คนเชื่อถือ มีลิ้นบางสีแดงเหมือนกลีบดอกอุบล จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน มีความมั่นคงไม่หวั่นไหวใดๆ ต่อไปคืออานิสงส์ของการเว้นจากการดื่มสุราเมรัย จะเป็นผู้ที่มีปฏิภาณในการงานที่ควรทำ ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต มีสติมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เป็นคนที่ขาดสติหรือเป็นบ้า เป็นคนที่มีความรู้ ไม่เป็นคนเกียจคร้าน ไม่เป็นคนโง่ ไม่เป็นคนหูหนวกหรือเป็นใบ้ ไม่เป็นคนขี้เมา ไม่เป็นคนไม่ประมาท ไม่ขี้หลงขี้ลืม ไม่เป็นคนขี้กลัว ไม่เป็นคนแข่งดี ไม่เป็นคนขี้ริษยา เป็นคนพูดคำสัตย์ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อ เป็นคนกตัญญูกตเวที ไม่เป็นคนตระหนี่ เป็นคนเสียสละ เป็นคนมีศีล เป็นคนเที่ยงตรง ไม่เป็นคนมักโกรธ หรือโมโหง่าย เป็นคนจิตใจมีหิริโอตปะ เป็นคนมีความเห็นเที่ยงตรง เป็นคนมีปัญญามาก เป็นคนมีปัญญาแตกฉาน เป็นบัณฑิต เป็นผู้ฉลาดรู้ในเรื่องที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ ศีลเหล่านี้ หากใครรักษาดีแล้ว ย่อมอำนวยประโยชน์แก่ผู้นั้นมากมายเป็นประโยชน์ทั้งในชาตินี้ คือมีความเย็นใจไม่เดือดร้อนเพราะเป็นผู้มีศีลและประโยชน์ในชาติหน้า พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงสรุปผลของศีลไว้สามประการ นั่นก็คือ สีเลนะสุขติงยันติ บุคคลจะไปสู่สุคติได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลจะมีโภคะได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ บุคคลจะบรรลุพระนิพพานได้ก็เพราะศีล ฉะนั้นการรักษาศีลก็คือการควบคุมกายวาจาไม่ให้ผิดปกติ คือไม่ให้ทำบาปขณะใดเป็นผู้อยู่ในศีล ควบคุมความปกติไว้ได้ขณะนั้นบุญก็ย่อมเกิดขึ้น บาปก็เกิดไม่ได้ เช่นขณะที่เรานั่งฟังธรรมะอยู่นี้ขณะนี้ เราเป็นผู้มีศีลครบเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แต่เพราะความไม่เข้าใจบางครั้งจึงทำให้ชีวิตขาดทุนไปอย่างเช่นว่าการอาราธนาศีล จะรับศีลจากพระสงฆ์สักทีหนึ่ง บางคนไม่กล้าที่จะรับศีลบางข้อ เช่นผู้ชายที่มักดื่มสุรายาเสพติด จะไม่กล้ารับศีลในข้อที่ห้านี้ ทั้งๆที่ขณะนั้นเขาไม่ได้ดื่มไม่ได้เสพ แสดงว่าขณะนั้นเขาไม่ได้ทำผิดศีลในข้อนั้น ชีวิตของเขาจึงขาดทุนไป เพราะขณะนั้นแทนที่จะเกิดบุญกลับเกิดบาปแทนขึ้นมา ก็เพราะความคิดที่ว่าเราไม่สามารถทำได้ในข้อที่ห้านั้น เท่ากับขณะนั้นระลึกว่าเราเป็นบาป ในพระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงหลักการปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของชีวิตสมบูรณ์แบบได้แก่ ศีลเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญเป็นอันดับแรก เป็นคำสอนที่ควบคุมความประพฤติทั้งหมด ใช้รูปกับนาม จึงมีความหมายที่กว้างเพราะองค์ประกอบของชีวิตแยกประเภทใหญ่ๆเป็นสองจำพวกนั่นก็คือ ทางร่างกายกับทางจิตใจ ดังนั้นศีลจึงเป็นกรอบป้องกันให้มนุษย์ใช้เป็นเครื่องยึดปฏิบัติดำเนินตาม หลักการสำรวมตามลำดับ หน้าที่เพื่อเข้าถึงจุดมุ่งหมาย คือมีความประพฤติดีทางกายวาจาและสัมมาอาชีพอย่างถูกต้อง ควบคุมความประพฤติสำหรับเปิดโอกาสความดี ได้แสดงบทบาทได้อย่างเต็มที่ ระมัดระวังความชั่วมิให้เกิดขึ้น ยับยั้งตนเองได้ มีความเพียรพยายามตั้งใจแน่วแน่ให้คุ้นกับความดีนั้น ให้ยึดมั่นในอุดมคติ ได้แล้วก็จะช่วยให้มีระเบียบวินัยมั่นคงขึ้น และมีความเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตน คือมีความบริสุทธิ์ด้วยความประพฤติ พึงสังเกตว่า ความสำรวมระวังนั้น มีความหมายที่ครอบคลุมความประพฤติทั้งหมด เป็นสภาพจิตของผู้ไม่คิดละเมิด ไม่คิดจะเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ